พระสุกะตันตาฤาษี บางตำราสะกดว่า สุกะตานานาถ เป็นพระฤาษีผู้สร้างสำนักเรียนขึ้นที่เขาสมอคอนเมืองละโว ในสมัยหริภุญชัย เป็นอาจารย์ที่สอนวิชาต่างๆ เช่นมวยไทย ดาบ ธนู และการบังคับช้างม้า หรือมยศาสตร์ สถานที่ตั้ง อาสมของพระองค์ตั้งอยู่ที่เขาสมอคอนจังหวัดลพบุรี และปัจจุบันยังสามารถเยี่ยมชมได้ที่วัดเขาสมอคอน วิชาที่สอน สอนวิชาที่เรียกว่า มยศาสตร์ ซึ่งรวมถึงวิชาการต่อสู้ เช่น มวยไทย ดาบ ธนู และการบังคับช้างม้า เพื่อใช้ในการป้องกันตนเองและการสงคราม สุกตันตะฤาษี หรือพระฤาษีสุกตันทัน เป็นฤาษีในตำนานไทยโบราณ ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างเมือง และเป็นอาจารย์ของกษัตริย์ในภาคเหนือของประเทศไทย ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสุกตันตะฤาษี บรมครูแห่งละโว ท่านได้รับการยกย่องให้เป็น ยอดคุรุแห่งเมืองละโว หรือลพบุรี ในปัจจุบันโดยมีสำนักตักศิลาตั้งอยู่ที่เขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี อาจารย์ของสามกษัตริย์ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และตำนานท้องถิ่น ท่านเป็นพระอาจารย์ของกษัตริย์สามอาณาจักรที่สำคัญในยุคนั้น ได้แก่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช แห่งอาณาจักรสุโขทัย พญางำเมือง แห่งแคว้นพะเยา พ่อขุนเมงรายมหาราช แห่งอาณาจักรโยนก หรือล้านนา ผู้สร้างเมืองหริภุญชัย ในตำนานการสร้างเมืองหริภุญชัย หรือลำพูนในปัจจุบัน สุกตันตะฤาษีมีบทบาทสำคัญร่วมกับฤาษีวาสุเทพในการสร้างและวางผังเมืองจนแล้วเสร็จ และได้ตกลงใจ ขอพระนางจามเทวีจากเมืองละโวมาครองราชย์ที่เมืองนี้ บรมครูมวยไทย มีแนวคิดหนึ่งที่ระบุว่า ท่านเป็นบรมครูผู้สอนศิลปะการต่อสู้มวยไทยให้กับคนไทย หรือขอม โบราณ หรือสยาม โดยมีพระร่วงเจ้ากรุงสุโขทัยเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ โดยสรุป สุกตันตะฤาษีเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์กึ่งตำนานของไทย โดยเป็นที่เคารพนับถือในฐานะผู้มีวิชาความรู้สูงส่ง และเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่กษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรสำคัญในอดีตหลายพระองค์